สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน อยู่กับผมอีกแล้วกับป้าป่า Pro Player ครับ วันนี้ครับ FIFA Online สี่ นะครับ ออกแพ็คครับ Merry Christmas ครับ มีทั้งสองแพ็คนะครับ มีแพ็ค A กับแพ็ค B นะ มาให้เราได้ อ่า ให้เราได้เปิดชมอีกแล้วนะครับ แพ็คที่แล้วเราผิดหวังนะครับ ได้แต่ละตัวไม่เป็นที่พอใจนะครับ ครั้งนี้นะครับเรามาแก้ตัวนะครับ ทั้งสองแพ็คนะครับ นี่ครับ วันนี้เราจะซื้อทั้งสองแพ็คนะครับ มีรุ่นบวกแปดนะครับ แพ็ค A นะครับ แล้วก็แพ็ค B นะครับ เป็นอ่าแพ็คบวกแปดนะ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวซื้อกันเลยครับ ซื้อแพ็ค A และแพ็ค B ครับ วันนี้เราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเป็นสุลต่านนะครับ ก็เดี๋ยวลุยแพ็ค A ก่อนนะครับ เราไปลุ้นบวกแปดก่อนนะครับ โอเค ครับ เดี๋ยวก่อนเปิดนะครับ เดี๋ยวเราไปได้เกลือกันก่อนนะครับ เปิดบวกห้าก่อนนะครับ ไป ใบแรก จะเป็นตัวอะไร โอ้โห นี่ครับ เราไล่เกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อันนี้แหละ ของจริงครับ การ์ดใบนี้แหละ นี่ครับ ใบนี้จะทำให้เราเป็นสุลต่าน กดค้างไว้ครับ แล้วก็ปล่อย บวกแปด ยังไง ไฟมา อเมริกา อุ้ย แบ็คใครอะโอ้โห โรบินสัน โอ้โห โรบินสันนะผมอ้อยก็ถือว่ายังมีลูกไฟให้เราเห็นนะครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นแพ็ค B ของเรา การันตีบวกแปดครับ อุ้ยได้การ์ดมาเปิด อุ้ย เราเปิดใบไหนก่อน ใบนี้ก่อนก็ได้ครับ เอาร้อยเจ็ดก่อน บวกห้าครับ จัดไป โอเคครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก ต่อไปเป็นบอลลงดอนะครับ รุ่นบอลลงดอนะ เปิดทั้งสองใบนะครับ อะไรมา เฮ้ย ไฟเย็นนะ อุ้ย เดบอยนะครับ เดบอยนะครับ โอ้ย เอาละ การต่อไปนี้ของจริงครับ ใบนี้ของจริงละนะครับ คุณผู้ชม เมื่อกี้เปิดได้แสนกว่าล้านนะครับ ใบนี้หนึ่งล้านล้านต้องมาครับ กดค้างไว้นะครับ รอเมาส์หาย แล้วก็ปล่อยครับ มา หนึ่งล้านล้าน โอ้โห อ๋อ เออ ใครเนี่ยคอส เป็นใครเนี่ย โอ้โห กาเลน่าไม่มีตัวดีกว่านี้อีกแล้วเลย โอ้ นะครับ เปิดตังค์ซะหน่อยครับ ให้ได้ชื่นใจซะหน่อย โอ้วันนี้ผลประกอบการวันนี้เราถือว่า เลวร้ายไหม ก็ กลางๆนะ ผมว่ากลางๆนะ แต่แอบผิดหวังนิดนึงนะครับ จริงๆน่าควรจะออกได้ดีกว่านี้นะเนี่ย โรบินสัน โอ้ย มีคนรับซื้อนะ ครับ ขายราคาสูงสุดนะครับ ก็คอสนะครับ ขายตามนี้ครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ผม Papa Pro Player วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ